ไป
เขียนเขียนออกมาลูก
กับบ่บ่
ยังครับเติมมาแค่สี่สิบ
สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้อู่ช่างบอยอยู่บ้านดอนตูมค่ะ ตำบลแก่งเลิงจาน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามค่ะ เอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าค่ะ คันนี้จะเป็นรุ่นเพลากระบะดัมมือค่ะ อ่า ขนาดกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบจ้ายาวอยู่ที่สองเมตรแปดสิบค่ะ สูงอยู่ที่เมตรหนึ่ง ลูกค้าเลือกด้านนอกเป็นสีน้ำเงินจ้า ด้านในเป็นกระบะสีส้ม อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของพ่วงของช่างบอยจ้ะ ก็จะมีกล่องเครื่องมือค่ะ คอลากก็จะซับให้แข็งๆ แล้วก็อ่าตรงนี้ก็บิดได้เด้อจ้ะ
น้ำหนักได้จักกันนี่
คันนี้ใช้ได้ประมาณสามตันค่ะ
เอาเต็มเต็มเลย
สามตันไม่เกินสามตันห้า
อ่าคือว่าบ่คือลูกใต้ลานะ นั่นของใต้ลา
อ๋อ เคยลาแล้ว
เออบ่เอานะบ่เอา
<chuckles>
บ่ได้เรื่องผมเอามาลากดีแล้วรถเกี่ยวผมบ่ตกอ่ะ
คันนี้จะเปิดข้างได้ค่ะ
ผมลากไปไม่รู้ว่าล้อที่หลุดอ่ะ
ราวราวบนถอดได้จ้า
ลูกปืนเฮ็ดจังได๋ บ่ล็อกบ่ดีเฝ้าหลายอ่ะ
รุ่นเพลากระบะของช่างบอยก็จะใช้ได้ประมาณสามตันบ่เกินบ่เกินสามตันห้าค่ะ ถ้าเกิดอยากได้หลายกว่านี้ก็ต้องเป็นเพลาของ Isuzu L หรือว่าจะเป็นเพลาของตัวหกล้อค่ะ ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดสนใจสามารถสั่งซื้อกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง จ้า
เลื่อนออกไปแล้วเฮา
เปิดข้างได้ค่ะ ราวบนถอดได้
โอ้ยมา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 
คันนี้จะเป็นกระทะขอบสิบห้าค่ะ เป็นกระทะใหม่ ยางเปอร์เซ็นต์
บ่ตกดอกบ่ตกดอกบ่ตกดอกมันนั่นซื่อ
เอออยู่ตรงนั้นอะไรตรงนั้นลูก
หมวกด้านบนกะนั่งได้วางของได้ค่ะ
ครับยางมันใหม่มัน
ถึงบ่สามตัน
ใส่ได้ค่ะ
ได้ พอตดมันได้อยู่
แต่สี่ประตูใส่กับตันกวนหรอไหม ปวดไหม
คันนี้เป็นรุ่นดัมมือค่ะ แล้วก็จะมีไม้ค้ำดำให้
อ่าดำ
เวลาลูกค้าดำ ดำ
แอนครับ
ผลผลิตก็ต้องค้ำแบบนี้ค่ะ
หาเปลี่ยนปีเปลี่ยนปี
ตามคลิปที่ช่างบอยเฮ็ดให้เบิ่ง การป้องกันพ่วงมันงับลงมาจ้า
ตันสามตันสองสามตันห้าใส่ได้
โอ้มันออกดากหลายตัวนี่ มันใส่หนากันยกคนยกซอย
คันนี้ก็จะยกสองคนค่ะ คนละฝั่งตรงบันไดก็ยก
ใส่ให้เท่ากัน
เรียงไปเลยค่ะ
มันดีมันเวลาเขาถอดสลัก
แมนครับ อย่าไปใส่
อันนี้อะมันจะเป็นสลักล็อกค่ะ ก็จะป้องกันการดำเอง สลัก
อย่าไปขนาดท้าย
หนาค่ะ ตรงเขี้ยวที่เป็นที่ล็อกดำก็จะเป็นเหล็กรางน้ำหนาสองเด้อจ้า บ่แม่นเหล็กกล่อง เหล็กรางน้ำ ช่วงล่างก็ดามให้แข็งแข็ง ของช่างบอยก็
ไม่ไม่สีมันแหงอยู่
เอาของแท้ในพอเอาของแท้
ก็รับ ก็รับประกันเพลา รับประกันโครงสร้างเลยค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าเอาไปใช้
ว่ามีมือสองอันหนึงอยู่
เกิดเพลาขาดภายในหกเดือนให้โทรมาแจ้งช่างบอยเลย ช่างบอยจะเอาเส้นใหม่ไปถ่ายให้จ้า บ่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
บ้านหนองโนบ้าน
ฟรี
เอาละลองตรงเลยนะลูกแต่ละ
หนึ่ง สอง สาม ได้แล้วค่ะ